เราจะเล่นแต่ของสีส้มนะครับทุกคนตามที่น้องๆขอมาจากทาง TikTok และก็ Facebook นี่ทรงผมไฟลุกสีส้มแว่นตาดวงตาเสื้อกางเกงรองเท้าแอคท่าก็สีส้ม
แรมอเพย์เจ็ดสิบห้าดาว
เดี๋ยวปืนออกมาออกออกออกปืนปืนแดงหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมอันนี้เก้าอี้ ซี ยู ทิ้งไปไม่นั่งเก้าอี้ ซี ยู ด้วยทิ้งทิ้งแบกทิ้งไปก่อนเก้าอี้นี้ขยับไปครับไม่เล่นครับเก้าอี้นี้ไม่เล่นครับเก้าอี้ตัวเดิม นี่ เก้าอี้กูก็สีส้มนี่เก้าอี้ก็สีส้มนะครับไป ตะกายวิงก็สีส้มหมาก็สีส้มนีโม่ทุกคนดีดิปาลงมาเลยปาลงมาฟาร์มปืนอ้าวสวยละแม่งเลยสีแล้วเนี่ยมึงเอาสีผสมมาให้เยอะเลยฮะวอกไม่เอาเฮ้ยมีคนว่ะกูเล่นปืนอะไรได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะทุกคนนี่อันนี้เสือเสือเสือได้อยู่มาเสือได้อยู่เก็บกระเป๋าก่อนนี่กระเป๋ากูมีคนอยู่ข้างบนเสือส้มเหมือนกันสกรีนหัวแตกนะพี่สามสองหนึ่งศูนย์นี่หัวแตกไม่มี damage สีส้มวะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกล่องศพกูเป็นสีนี้เมื่อกี้เราเลือกสีส้มแล้วนะเกม bug ละเกม bug เกม bug ซื้อกระเป๋าสามก่อนนี่กระเป๋าก็สีส้มนี่แล้วเราก็ได้อะไรวะ เอ เอ็น เก้าสี่ก็สีส้มนี่ท่าเต้นก็สีส้มนี่แสงสีส้มแล้วก็พอปืนสีแดงออกมาเราก็หยุดวิ่งไปต่อเดี๋ยวเราเดินก่อนหาคนเฮ้ยนี่ไงไอ้นั่นมันใส่กางเกงสีส้มโดนกูยิงกางเกงส้มเหรอกางเกงส้มเหรอเกงสีส้มมันไม่มีไอวอมันไม่มีวอแตกไปนี่ไงกล่องศพเรากลับมาแล้วกล่องศพเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กนี่กล่องศพกลับมาแล้วสีส้มนะฮะอาจจะมีผสมนิดนึงไปวิ่งเห็ดสีเหลืองไม่กินนะครับผมไม่งอครับวิ่งผ่านครับบ้าน L ชั้นสองสีส้มเราก็เหยียบขอบสีส้มนะครับทุกคนตอนนี้นี่แค่นี้แหละเฮ้ยมีคนแต่มันไม่รู้ทุกคนผู้สาวเขาไม่รู้จะแตกหรือเปล่าผู้สาวผู้สาวไม่รู้เรียบร้อยไปเอามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็กลายเป็นสีส้มแล้วนะฮะไปละเอ้ยเอ้ยไปเห็ดเห็ดสีส้มบอกว่าเห็ดสีส้มเก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อนออกมาเก็บเห็ดส้มแล้วก็เก็บไปเอาข้างหน้าก็มีคนสวยละนิ่งๆนิ่งๆเพื่อนนิ่งๆ โอ้โห โอ้โหสวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะกองไฟก็สีส้มอ้าวไอ้นั่นตายละปาขับมันตายกูขับรถออกขับออกขับออกขับออกก่อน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 ขับออกโอ้ขับออกอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่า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 กูรอดโอเคกลับก่อนขับออกก่อนขับออกก่อนขับออกก่อน airdrop ตู้สีม่วงไม่เก็บนะคนไม่ง้อเหรียญเยอะกูก็ไม่ซื้ออ่ะลงก่อนลงก่อน มาจอดรถก่อนจอดรถก่อนเอาวะมีมือ snipe อยู่ตรงนู้นว่ะ หัวแตกนะหัวแตกหัวแตกนะหัวแตกนะเรียบร้อยนะครับไปมาต่อยังไงต่อยังไงต่อเฮ้ยเฮ้ยมีสีส้มบอกว่ามันมีสีเขียวติดอะไม่เอาแล้วกันสีเขียวติดเยอะเกินนี้ตรงนี้มีคนไปฟาร์มของตัว ใครไม่รู้ใครไม่รู้กูยิงก่อนกูยิงก่อนแล้วกูก็ถอยก่อนแม่งเลยไม่มียาทุกคนรันทดจังวะโอ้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  โอ้โอ้ ยาหมดยาเหลือหนึ่งกอง เฮ้ยเนียนนะเราอะเอาเอาไม่ใช่ แม่งรถกูโอ้กูนึกว่าคน แม่งเอ้ย โอ้อันนี้ อันนี้โอ้ โอ้โอ้ไม่รอดไม่รอดนัดเดียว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  โอ้นัดเดียวยาหมดแล้วยาหมดแล้วเหลือสามคนหลบก่อนใจเย็นเศร้าใจว่ะ นิ่งๆก่อนแล้วกันมายังไงต่อแม่งไม่มีวอลว่ะลงขึ้นหินได้ปะ ขึ้นหินขึ้นหินขึ้นหิน โอ้ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยกูโดนคนมาเล่นสีฟ้ายิงเปล่าวะแตกเก้าสิบเมตรแตก กูโดนคนเล่นสีฟ้าเก็บเฉยเลยใครเนี่ย